ล่าสุดนะคะ อาจารย์ออสวีรชัยพุทธิวงศ์ค่ะ โพสต์ตั้งข้อสังเกต คืออาจารย์ออสเนี่ยเชื่อว่าเงินบริจาคเนี่ยไม่ได้หลักแสนหรอกแต่ว่าได้ถึง ห้าสิบ ล้านเลย
ครับอาจารย์ออสเนี่ยตั้งข้อตั้งข้อสังเกตเอาไว้ดูจากจำนวนยอด
อืม
followers แล้วก็ดูจากระยะเวลาที่คุณฌอนเนี่ยประกาศ รับบริจาค ซึ่งมันยาวนานมากก่อนอันนี้ก็มีการเปรียบเทียบกันไปนะคนดังเนี่ยบางคนเขาประกาศแค่แป๊บเดียวเขาก็ได้เป็นหลักล้านแล้ว
อืม ค่ะ
คุณฌอนเนี่ยที่ออกมายืนยันคือได้ประมาณผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้แต่ว่าประมาณ เจ็ดแสน แปดแสน บาท
ใช่
นะครับแล้วก็เอา สองแสน กว่าบาทเนี่ยไปทำคลิป ส่วนเจ้าตัวเนี่ยในเพจ Facebook ก็นิ่งเงียบซึ่งไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนนะคุณฌอนปกติจะอัพคลิปอย่างน้อยในก็สัปดาห์ละครั้งนะครับยังไม่ได้ชี้แจงหรือว่าออกมาเคลื่อนไหวใดๆนะครับแล้วก็มีกระแสข่าวลือด้วยว่าฌอน บูรณะหิรัญเนี่ยอาจจะออกนอกประเทศไปแล้ว ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยอีกหนึ่งเพจซึ่งเป็นเพจที่เกาะติดเรื่องนี้คือ CSI LA นะครับ ออกมารายงานว่าตอนนี้เนี่ยฌอนน่าจะยังอยู่ในไทยไม่ได้หนีออกนอกประเทศนะครับตั้งข้อสังเกตว่าน่าจะให้แฟนคอยขับรถเตรียมพร้อมหลบหนีอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ฌอนก่อนอันนี้จะเห็นว่ามีรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ แปด ซึ่งตัวเพจเนี่ยคาดว่าน่าจะเอาไปซ่อนเอาไว้แล้วสำหรับรถคันนี้ ส่วนรถอีกคันหนึ่งเนี่ยแอบอยู่บ้านเพื่อนที่จังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างที่อยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยแฟนของฌอนเนี่ยให้คนขับรถ standby เพื่อรับฌอนไปโรงแรมตามที่ต่างๆตลอดเวลานะครับเพื่อเตรียมพร้อมที่จะหลบหนีถ้าเกิดว่ามีเหตุจำเป็นจริงๆ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยคาดว่านะอันนี้เพจเนี่ยเขาคาดว่าคุณฌอนเนี่ยน่าจะกลับมาที่กทมแล้วนะครับน่าจะไปพักที่บ้านของเพื่อนสักคนหนึ่งอยู่ไม่รู้ว่าบ้านใครเหมือนกันแต่ว่าน่าจะอยู่แถวนวมินทร์วังหิน
ค่ะ
แล้วก็ปล่อยให้รถแล้วก็คนขับเนี่ยกลับบ้านได้ไปนะครับซึ่งมีอีกรายงานหนึ่งด้วยที่ CSI LA บอกมาก็คือว่าแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเมื่อวานนี้ วันอาทิตย์ที่ผ่านมาคุณฌอนเนี่ยวางแผนจะแถลงใหญ่แต่ทีนี้เนี่ยไม่รู้หรือเปล่านะว่า
ค่ะ
มีผู้ใหญ่เนี่ยไปห้ามเอาไว้หรือเปล่า
อืม เขาก็
คือเพจ
อืม
CSI LA เนี่ยก็ข้อมูลเยอะมากนะคือข้อมูลเยอะระดับที่แบบถ้ามันเยอะขนาดนี้เนี่ยน่าจะตามเจอตัวได้แล้วอ่ะเออ
เออ เขาก็ตั้งคำถามว่าที่ฌอนทำแบบนี้ทำไมที่ออกมาไม่เผชิญหน้าสื่อแล้วก็นิ่งเงียบเนี่ยค่ะ
ครับ
เก็บความลับอะไรไว้หรือเปล่า แล้วก็ใครกันแน่ที่จ้างฌอนไปทำคลิปช่วยโปรโมทปลูกป่ากับพลเอกประวิตรแล้วก็ที่สำคัญตั้งคำถามว่าเงินค่าจ้างฌอนเนี่ยเป็นภาษีประชาชนหรือเปล่า
ครับ
อันนี้ต้องเคลียร์
อืมอันนี้เป็นการตั้งคำถามของ CSI LA ด้วยเพราะว่าตัวคุณฌอนเองเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองก็ไม่ได้ทำผิดอะไรรุนแรงถ้าเกิดกรณีของคลิปพลเอกประวิตรนะ
ค่ะ
ก็คือว่าเอ้ยก็มีคนจ้างมาแล้วเราก็ทำคลิปไปแต่ทีนี้ไม่รู้ว่าผู้ใหญ่เนี่ยไปห้ามเอาไว้หรือเปล่าว่าเฮ้ย แหมมันถ้าเกิดว่ามันมีปมแบบนี้เนี่ยคนก็ตั้งคำถามเต็มไปหมดเลยนะว่าข่าวสารที่มีการนำเสนอเกี่ยวกับโครงการปลูกป่าอะไรต่างๆเนี่ยอันไหนรับเงินอันไหนไม่รับเงินนะ
อืม อืม ค่ะ
ส่วน ทางฝั่งของผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองประเด็นในเรื่องว่าคุณฌอนเนี่ยหนีออกนอกประเทศไปแล้วหรือเปล่านักข่าวก็เลยไปสัมภาษณ์พลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงนะครับซึ่งเป็นผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง พลตำรวจโทสมพงษ์เนี่ยยืนยันนะครับว่าคุณฌอนเนี่ยยังไม่ได้ไปไหนเพราะว่าตรวจสอบจากฐานข้อมูลของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีชื่อของคุณฌอนนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามคืออันนี้เนี่ยมันเป็นการเดินทางออกไปแบบ official ใช่ไหมแบบเป็นทางการสำนักงานเนี่ยเขาก็จะบันทึกเอาไว้ได้แต่ว่าพลตำรวจโทสมพงษ์เนี่ยก็บอกนะครับว่า
ค่ะ อืม
มันก็อาจจะเป็นไปได้ถ้าเกิดว่าจะเดินทางหนีออกไปทางช่องทางธรรมชาตินะครับซึ่งถ้าถ้าออกไปทางนี้เนี่ยตำรวจจะไปจับเขาก็ยังไม่ได้นะเพราะว่าตอนนี้ในทางกฎหมายเนี่ยคุณฌอนยังไม่ได้ทำอะไรผิดคือว่ายังไม่ได้มีคดีอะไร
ค่ะ อืม
ตำรวจเนี่ยจะไปจับกุมไม่ได้
ค่ะ ที่ยังไม่มีคดีอะไรนะคะ เพราะว่า ฝ่ายปกครองเนี่ยของทางเชียงใหม่เนี่ยนะคะ ยังไม่ได้เข้าแจ้งความกับตำรวจค่ะ แล้วก็ยังไม่ได้ประสานเพื่อว่าจะให้ดำเนินคดียังไง แต่ว่าทางเชียงใหม่เนี่ยนะคะ พลตำรวจตรีพิเชษฐ์จีรนันท์ศิลป์นะคะ ก็บอกว่าคิดว่าฝ่ายปกครองเนี่ยน่าจะอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ก่อนที่จะเข้าแจ้งความคดีดังกล่าว ส่วนจะแจ้งความคดีอะไรตรงนี้ระบุไว้ว่าเป็นคดีในการที่เรียรายเงินโดยไม่ได้ขออนุญาตนะคะ
ครับซึ่ง ตอนนี้เนี่ยก็ต้องรอเกาะติดกันต่อไปคุณฌอนเนี่ยก็ยังหายไปอยู่เลยนะยังไม่รู้ว่าจะกลับมาตอนไหนนะครับ อีกคนหนึ่งที่ active เรื่องนี้คือทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับซึ่งเป็นประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมให้กับสังคมก็เป็นหนึ่งในทนายที่ ขยันทำงานในเรื่องที่เป็นประเด็นที่คนเนี่ยสนใจนะครับ
อืม
ทนายรณรงค์เนี่ยก็บอกนะครับว่าขณะนี้พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างรอรายการเดินบัญชีที่แจ้งจำนวนเงินข้อมูลรายการฝากถอนหรือว่าที่เรารู้จักกันก็คือ statement จากธนาคาร คุณผู้ชมวันพรุ่งนี้วันนี้ในวันที่หกนะวันจันทร์ที่หกวันพรุ่งนี้วันอังคารที่เจ็ดกรกฎาคมคาดว่าเราจะได้เห็น statement นะครับที่ทนายรณรงค์เนี่ยไปประสานมาจากธนาคารส่วนในเรื่องของการออกหมายเรียกเนี่ยคาดว่าหลังจากวันที่เจ็ดเนี่ยน่าจะมีความชัดเจน ซึ่งตอนนี้ตัวทนายรณรงค์เองเนี่ยได้นำหลักฐานข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับการบริจาค เงินเกี่ยวกับจำนวนเงินต่างๆเนี่ยมอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปหมดแล้วนะครับเบื้องต้นเชื่อว่าตำรวจเนี่ยน่าจะแจ้งข้อหาฌอนสองคดี
ค่ะ
ก็คือข้อหาเกี่ยวข้องกับพรบคอมพิวเตอร์นะครับการนำส่งข้อความเท็จกับข้อหาพรบควบคุมการเรี่ยไรส่วนจะเข้าข่ายข้อหาฉ้อโกงประชาชนหรือเปล่าเนี่ยต้องรอข้อมูลจาก statement
อืม
ซึ่งจะรับทราบวันนี้ซึ่งขออภัยรับทราบวันพรุ่งนี้
ค่ะ
ซึ่งบรรยากาศที่ผ่านมานะครับคนที่เกาะติดเรื่องนี้เนี่ยมีขนาดที่ว่าเขา ไปประกาศเลยนะว่าใครที่บริจาคให้คุณฌอนเนี่ยให้ส่งสลิปมา
อืม อันนี้เพจ CSI LA
อ่าแล้วก็เขาก็ไปคำนวณรวมตัวเลขกันเนี่ยคือเอาเฉพาะที่มีคนส่งสลิปเข้ามาเนี่ยมันก็แตะแตะเจ็ดแสนแปดแสนแล้วอะแต่แต่ตัวเลขที่คุณฌอนเขาบอกแล้ว
ค่ะ
แล้วคนมันก็เลยตั้งคำถามว่าโอ้โหนี่ขนาดเอาเฉพาะคนที่ส่งเข้ามานะแล้วคนที่ไม่ได้ส่งอีกล่ะ
อืม
เออหรือคนที่ไม่ได้ตามข่าวเลยคือบริจาคไปตั้งแต่วันนั้นแล้วก็ไม่ได้ตามข่าวเลยยังไงมันก็น่าจะเกินแปดแสนตามที่ฌอนบอกหรือเปล่า
อืม ค่ะ อันนี้เราผ่านมาสองที่กันแล้วใช่ไหมพี่เอม ก็คือที่เชียงใหม่แล้วก็ที่เอ่อ
ครับ
ปากเกร็ดนะคะของทนายรณรงค์
ครับ
อีกที่หนึ่งที่จองกฐินคุณฌอนไว้เหมือนกันค่ะ
อ่า
ก็คือที่อำเภอแม่ริมค่ะ ซึ่งปลัดอำเภอแม่ริมเนี่ยนะคะ คุณบุญยฤทธิ์นิปวนิชนะคะ บอกว่าจะออกหนังสือเชิญฌอน บูรณะหิรัญให้มาชี้แจงแสดงหลักฐานเรื่องการบริจาคช่วยเหลือไฟป่าดอยสุเทพค่ะ เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยไปเรียกร้องศูนย์ดำรงธรรมว่าฌอนเนี่ยเปิดรับบริจาคแต่ว่าเงินไม่ถึงชาวบ้าน ชาวบ้านก็เลยบอกว่าช่วยไปตรวจสอบดูหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ ซึ่งก็เตรียมออกหนังสือที่จะลงวันที่ แปด กรกฎาคมนะคะ เพราะว่าเป็นวันที่
ครับ
ราชการเนี่ยจะกลับมาทำงานนะคะ โดยนอกจากเรียกคุณฌอนให้มาชี้แจงเรื่องเงินบริจาคแล้วเนี่ยจะเรียกคุณโตโน่ภาคินซึ่งเป็นนักร้องดาราเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ให้มาสอบเป็นพยานด้วย
คุณโตโน่เนี่ยบริจาคไป หนึ่งแสน บาทนะ เราก็ออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยว่า คือเขาก็บริจาคด้วยความเชื่อมั่นของคุณฌอนจริงๆอ่ะ หลังจากนี้ก็ร้องขอคุณฌอนเนี่ยมาแสดงความบริสุทธิ์เถอะ ถ้าเกิดว่าสุดท้ายเนี่ย เขาไม่ได้ผิด คือคุณฌอนไม่ได้ผิดจริงเนี่ย โตโน่ก็พร้อมให้อภัยแต่ว่าถ้าเกิดว่าผิดจริงๆ
อืม
หรือว่าไม่ออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจสักทีเนี่ย มันก็มันก็เสียความศรัทธาที่มีให้แก่กันมานั่นแหละ คุณผู้ชมครับ ชวนคุณผู้ชมติดตามข่าวสาร องค์ความรู้และบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจ ชวนคุณผู้ชมทุกคนนะครับ กดปุ่ม Subscribe เอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาที่สำคัญจากทีม Workpoint News และรายการ Workpoint Today ครับ